สำหรับเยอรมนีเองก็ต้องมีการประกาศเพิ่มมาตรการคุมเข้มด้วยเช่นเดียวกันทั้งจำกัดการรวมตัวกันทั้งเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะเพราะว่าเจอผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวันเนี่ยสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ หกพัน กว่าคนนะคะเช่นเดียวกับที่กรุงลอนดอนของอังกฤษแล้วก็อีกหลายเมืองที่ต้องสั่งเพิ่มมาตรการคุมเข้มในช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วค่ะนายกรัฐมนตรีแองเกลาแมร์เคิลของเยอรมนีแถลงหลังประชุมร่วมกับผู้นำรัฐทั้ง สิบหก รัฐนะคะประกาศใช้มาตรการใหม่ที่จำกัดการรวมตัวของประชาชนและการสวมใส่หน้ากากอนามัยในสถานที่แออัดหลังจากพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น หกพันหกร้อย กว่าคนในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาสูงที่สุดเลยนับตั้งแต่เริ่มระบาดมาค่ะผู้นำเยอรมนีบอกว่าอัตราผู้ป่วยติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้ทางการจำเป็นต้องควบคุมการระบาดไม่ให้แรงไปมากกว่านี้หากพื้นที่ใดมีอัตราผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่มากกว่า สามสิบห้า คนต่อแสนประชากรในรอบ เจ็ด วันจะต้องสวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่เสี่ยงต่อการสัมผัสใกล้ชิดและอนุญาตให้ประชาชนรวมตัวได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า คนในพื้นที่สาธารณะและไม่เกิน สิบห้า คนในพื้นที่ส่วนตัวแต่ถ้าพื้นที่ใดมีอัตราผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่สูงถึง ห้าสิบ คนต่อแสนประชากรจะต้องใช้มาตรการเข้มงวดยิ่งขึ้นรวมถึงการจำกัดการรวมตัวไม่ให้เกิน สิบ คนในที่สาธารณะและไม่เกิน สอง ครอบครัวในพื้นที่ส่วนตัวส่วนร้านอาหารต้องปิดหลัง ห้าทุ่มนะคะนางแมร์เคิลยังขอร้องคนหนุ่มสาวงดการสังสรรค์ก่อนวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าในวันข้างหน้า พร้อมกับเตือนชาวเยอรมนีด้วยนะคะว่าทางการของรัฐต่างๆควรเห็นควรว่าอาจประกาศใช้มาตรการเข้มงวดยิ่งขึ้นหากแนวโน้มตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ยังไม่ลดลงและจะติดตามผลของการใช้มาตรการเหล่านี้ว่าเพียงพอแล้วหรือเปล่าขณะนี้เยอรมนีมีผู้ติดเชื้อสะสม สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าคนและก็เสียชีวิตสะสมใกล้จะแตะ หนึ่งหมื่น คนเข้าไปแล้วนะคะ ดูที่อังกฤษบ้างค่ะนายกเทศมนตรีกรุงลอนดอนนายเซดิกข่านก็ประกาศเตรียมยกระดับการคุมเข้มในกรุงลอนดอนเมืองหลวงของประเทศขึ้นไปอยู่ในระดับที่สองจากทั้งหมดสามระดับตั้งแต่เที่ยงคืนของวันศุกร์นี้ก็คือเริ่มต้นวันเสาร์เป็นต้นไปนะคะทำให้ประชาชนจะไม่สามารถเจอบุคคลนอกครอบครัวในสถานที่ปิดได้บรรดาร้านอาหารผับบาร์เนี่ยก็ควรต้องลดปริมาณการใช้ลงนะคะแล้วก็การใช้รถโดยสารสาธารณะก็จะต้องลดการใช้บริการลงด้วยนายคานบอกว่าไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีไปกว่านี้แล้วแม้จะไม่มีใครต้องการให้มีการคุมเข้มแต่นี่คือสิ่งจำเป็นเพื่อปกป้องชาวลอนดอนพร้อมกันนี้ยังพยายามกดดันให้รัฐบาลกลางอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบในระยะยาวด้วยนะคะ นอกจากนี้นายคานยังสนับสนุนเสียงเรียกร้องจากเซอร์กีสตาร์เมอร์ค่ะหัวหน้าพรรคแรงงานฝ่ายค้านที่ต้องการให้มีการใช้มาตรการ Circuit Breaker ทั่วประเทศชั่วคราวเพื่อระงับการระบาดของไวรัสที่นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันเนี่ยไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกับที่เมืองเอสเซ็กซ์นะคะเมืองเอลบริดจ์เดอร์บี้เชียร์ยอร์กค่ะที่จะเพิ่มมาตรการขึ้นมาอยู่ในระดับที่สองจากทั้งหมดสามระดับด้วยส่วนแมนเชสเตอร์เตรียมคุมเข้มในระดับที่สามซึ่งสูงที่สุดนะคะเพราะว่าการระบาดเนี่ยค่อนข้างรุนแรงทีเดียวค่ะ